ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับมดนะคะใน Channel Kittiyajamjure อีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นี่ก็อย่าลืมกดนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะมดก็จะมาทำคลิปที่เราสัญญากันไว้ใน ไอ จี นะคะ ก็คือทำคลิปเปิดกล่องกล้องนั่นเองนะคะ แต่จริงๆอะมดเปิดไปแล้วนะ ตัวนี้นะคะมดแอบเปิดไปแล้ว แต่ว่าเราจะมาเปิดข้างในพร้อมกันนะคะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะว่ามดเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกล้องเรื่องอะไรต่างๆเลยนะคะ ไม่เชี่ยวชาญเรื่องโพลารอยด์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คือด้วยความที่อยากมีเท่านั้นนะคะ เราก็เลยแบบเลื่อน ไอ จี นะคะ ไปเจอร้านหนึ่งใน ไอ จี เนาะ แต่มดจะขึ้นไว้ให้สักที่หนึ่งนะคะ ก็คือร้านนี้นะคะ ก็เหมาะกับนักเรียนนักศึกษามากเลยนะคะ ใครที่มีทุนทรัพย์น้อยเนี่ยสามารถผ่อนไปใช้ไปได้นะคะ หรือว่าผ่อนหมดรับของก็ได้ แต่ว่าใครที่อยากศึกษารายละเอียดเนี่ยก็ลองไปดูนะ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ สำหรับน้องๆเนาะที่อยู่วัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่มีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองนะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยซื้อสดคือคุ้มมาก โอเคค่ะ เรามาเริ่มเปิดกล้องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ มดก็จะเปิดกล้องเลยนะคะ แต่ว่าจะอธิบายก่อนว่าในกล่องที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยก็คือมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือเปิดมาปุ๊บเนี่ย จะมีของแถมเยอะแยะเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็น power bank อย่างนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย ตัวนี้นะคะเป็น power bank กี่หมื่นแอมป์นะ สักหมื่นแอมป์นะคะ ก็ประมาณ สามหมื่นมั้งถ้าจำไม่ผิดตัวนี้คือดีมากเลยนะคะ แล้วแถม power bank อะทุกคน ตัว ตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้แถม มดซื้อมาจาก ใน Shopee นะคะ ตัวนี้ก็จะราคา สองร้อย กว่าบาทนะคะ ไปหาใน Shopee ได้นะ ตัวนี้เขาไม่ได้แถมนะ อันนี้มดเอามาใส่รวมกันเฉยๆ แล้วของแถมอีกอย่างนึงก็คือทิชชู่เปียกอย่างนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือสำคัญมากในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือสำคัญสุดๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่โรคระบาดโควิดเนาะ อืม ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล้องตัวนี้เลย Mini Instax นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคค่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เราก็เริ่มแกะกันเลย อึ๊บ อืม โอเค ข้างในนะคะ เขาก็จะมีนี่กล้องนะคะ เลือกเป็นสีขาวให้ตัวเองนะคะ ก็คือชอบสีขาว นี่ สวยมากเลย ข้างในข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ลายลงไปเลยว่ามีเอ่อ Instax นะคะ แล้วก็เป็น ตัวปุ่มนี้นะ น่ารักดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีฐานมาให้นะ มีฐานนะคะ แล้วก็มีสายคล้องแขนให้นะคะ แล้วก็มี อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เอ่อ ที่แบบว่าใส่ตรงจุกอันเนี้ยให้มันน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะมีคู่มือให้ค่ะหมดแล้ว ก็มีให้ประมาณนี้นะคะ มีกล้องนะคะ มีสายคล้องแขน มีฐานให้สองก้อนนะคะ แล้วก็มีปุ่มให้นะคะสองอันแล้วแต่ความชอบของเราเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราแกะออกมาและเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบกันนะคะ เราจะเอาฟิล์มใส่เข้าไปในนี้เลย วิธีการใส่ฟิล์มเนี่ยก็คือกดตัวนี้ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีช่องใส่ฟิล์มเนาะ เดี๋ยวมดจะแกะฟิล์มก่อนแป๊บนึง
อันนี้ก็แกะเขาก็จะมีรอยฉีกให้นะคะ ก็แกะได้เลย ตัวนี้ที่มดซื้อมาเนี่ยจะเป็นฟิล์มของ Instax เลยนะคะ ตัวนี้ราคาประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ก็เปิดกล่องมาปุ๊บอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์สัญสัญลักษณ์สีเหลืองนะคะ นี่เลย สัญลักษณ์สีเหลืองนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็เอาให้มันชนกันแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป ปึ้งนะคะ อ่ะเราใส่ฟิล์มเสร็จแล้ว แล้วเราก็ลืมใส่ฐานนะคะ <laughs> เราต้องใส่ฐานก่อน หลังจากที่เราแกะฐานออกนะคะ เราก็เอาใส่ได้เลยนะคะ มันก็จะมีขั้วบอกอยู่นะ เราก็ใส่ทีละขั้วเลย
อึ๊บอันนี้ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวก อึ๊บ โอเค แล้วก็ปิดฝานะคะ
เราใส่ฐานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะ และส่วนใครที่จะใส่สายคล้องมือก็ได้นะคะ แต่ว่ามดยังไม่ใส่ดีกว่านะคะ แล้วแต่คนนะ แล้ววิธีการเปิด อ่ะ มันเปิดแล้วนะคะ ก็คือวิธีการเปิดเนี่ยกดปุ่มตรงนี้นะคะ ติ้ง แล้วมันจะมีปุ่มขึ้นสีแดงอย่างนี้นะคะ เห็นไหมทุกคน อันนี้คือพร้อมแล้วนะคะ และส่วนใครที่จะติดอะไรอย่างเงี้ยก็คือติดได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองทำให้ดูก่อนนะคะ ก็คือถือง่ายมาก ชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ฟิล์มแล้วเนี่ย เราต้องกดหนึ่งครั้ง ให้ dark ฟิล์มมันออกนะคะ ฟิล์มสีดำๆ นี่ฟิล์มสีดำๆมันออกแล้ว แทแดน นี่เลยค่ะ ฟิล์มสีดำๆมันออกแล้วเนาะ และส่วนใครนะคะที่อยากจะเป็น selfie mode นะคะ ก็คือดึงขึ้นมาอย่างนี้ นี่ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะเขียนว่า เอ่อ selfie on นะคะ selfie on ใครที่ไม่ได้อะไร ไม่ได้จะถ่ายเซลฟี่เนี่ยก็เก็บได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ไม่สามารถปิดแฟลชหรือเปิดแฟลชได้นะคะ น้องจะทำงานแบบอัตโนมัติของมันเองเลย แล้วก็จะประมวลค่าสีของมันเองเลยนะคะ แล้วส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีกระจกให้ไว้เซลฟี่ด้วยนะ ให้เห็นหน้าตัวเองนะคะ ว่าหน้าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็น่าจะสวยนะคะ ก็คือขอประเดิมรูปแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเป็นต้องเป็นรูปเรา รูปเราสินะ นี่พอถ่ายมาแล้วมันก็จะเป็นฟิล์มแบบนี้ไหลขึ้นมานะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็รอ รอให้มัน
เอ๊ะ ทำไมฟิล์มมัน อย่าบอกว่า อ๋อ มันมาแล้ว
คือเราไม่เคยใช้ไง เราก็เลยตื่นเต้นว่าแบบแม่งจะออกมาจริงหรือเปล่าวะ นี่เริ่มมาแล้วนะคะ เขาต้องให้สะบัดฟิล์มปะ หรือว่ารอให้มันเป็นเอง เริ่มเป็นรูปของเราแล้วนะคะ ก็ใครสนใจกล้องตัวนี้นะคะ ก็คือกล้องตัวนี้มดซื้อมาในราคา สองพัน กว่าบาทนะคะ และได้ของทงของแถมด้วยนะ อันนี้คือรวมหมดแล้วไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะคะ ก็ซื้อมาจากร้านน้องฟ้านะคะ เดี๋ยวจะติดไว้ให้นะว่าร้านน้องฟ้าเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ก็คือ search เข้าไปใน ไอ จี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ ตรงนี้นะคะ ก็คือเราอ่ะไม่ได้แบบสปอนซงสปอนเซอร์อะไรเลยนะ เราเสียตังค์เองทุกบาทนะคะ แต่ว่าอยากมาแนะนำนะคะ แล้วก็มารีวิวกล้องตัวนี้ด้วย เห็นไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวมดจะมาสรุปกล้องให้นะคะ ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เผื่อมดพูดไม่ละเอียดเนาะ ก็คือกล้องตัวนี้นะคะ เป็นกล้อง Instax นะคะ สามารถแบบกดทีเดียวแล้วถ่ายออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรูเล็งให้ข้างหลังอย่างนี้นะคะ เวลาเราถ่ายเนี่ย เราก็จะมีรูเล็งนะคะ แล้วต่อไปเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นที่ใส่ฟิล์มนะคะ ก็จะบอกไปหมดแล้วเนาะ อืม ตรงนี้ก็จะมาบอก ตรงนี้ก็จะบอกรูปนะคะ ว่ารูปเราเหลือเท่าไหร่ เราใช้ไปกี่รูปแล้วนะคะ แล้วส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นปุ่มกดนะคะ ปุ่มกดของมันเนี่ยก็จะมีของ เอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไร ของตกแต่งมาให้เนาะ เออ ใครที่ชอบนะคะ ก็ติดได้ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะอาจจะทำให้กดได้ถนัดมือมากขึ้นนะ เออ อันนี้ปุ่มมันบุ๋มลงไปเนาะ แต่ว่า มดใช้ก็ไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดนี่ ปุ่มเปิด พอเปิดนะคะ มันจะเป็นสีแดงตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มแฟลชเนาะ อันนี้จะเป็นปุ่มเล็งนะคะ และข้างหน้าเนี่ยก็จะมีโหมดเซลฟี่นะ นี่ก็คือดึงมาแบบนี้นะคะ นางเนี่ยจะไม่สามารถปิดแฟลชหรือเปิดแฟลชได้นะคะ ตรงนี้จะทำงานอัตโนมัติ ประมวลสี ประมวลค่าอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าๆนะคะ ใครที่สนใจนะก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ที่ Big Camera ก็มีนะคะ และส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็อย่า dislike หนูเลยนะคะ คอมเมนต์เตือนก็ได้นะคะ <laughs> คอมเมนต์ว่าเออชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมดจะมาทำให้แน่นอน จะทำเสียง จะทำตามเสียงส่วนมากอยู่แล้วนะคะ ก็ใครที่อยากจะพูดคุยหรือว่าติดตามมดนะคะ ก็เข้าไปที่ ไอ จี Kittiyajamjure ชื่อเหมือนช่องทุกอย่างเลยค่ะ เฟซกับ ไอ จี คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ใครที่อยากพูดคุยหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ อาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย